6 ท่าออกกำลังกายง่ายๆ ลดอาการปวดหลัง มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่เพื่อนๆจะเข้าไปดูคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่มีอาการปวดหลัง ไม่ว่าจะเป็นจากการนั่งทำงานนานๆ นั่งขับรถนาน หรือว่าวิ่งออกกำลังกาย แล้วมีอาการปวดหลัง วันนี้เนยมีเคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ มาฝากเพื่อนๆ กันค่ะ ก่อนอื่นขอเล่าถึงกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวก่อนนะคะ หรือที่เรียกว่า core muscle ค่ะ เป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ใกล้กับแกนกลางของลำตัว ในขณะที่เพื่อนๆ มีการเคลื่อนไหว กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวจะช่วยในการทรงท่าทำให้แกนกลางลำตัวเราอยู่นิ่ง กระดูกสันหลังก็จะมีความมั่นคงทำให้เคลื่อนไหว ส่วนระยางแขนขาได้ง่ายขึ้น ในทางตรงกันข้าม เมื่อกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวอ่อนแรง จะทำให้กล้ามเนื้อหลังมัดใหญ่ใช้งานมากขึ้น ก็จะทำให้เกิดอาการปวดหลัง และอาจจะนำไปสู่อาการบาดเจ็บได้ค่ะ ดังนั้นจึงเป็นที่มาว่าทำไมเราถึงต้องออกกำลังกายกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว ก่อนที่จะเข้าสู่ท่าออกกำลังกายนะคะเนยอยากจะให้เพื่อนๆรู้จักกับการทำ posterior pelvic tilting ก่อน หรือว่าคือการหมุนสะโพกไปด้านหลังนั่นเอง โดยวันนี้นะคะเนยพาแขกรับเชิญมาด้วยก็คือพี่หยกนั่นเอง ซึ่งทุกท่าของการออกกำลังกายนะคะ จะมีการทำ posterior pelvic tilting ค่ะ ลองทำ posterior pelvic tilting ให้ดูสิคะ ก็คือการหมุนเชิงกรานไปด้านหลัง จะอิงกับท่าออกกำลังกายที่เนยจะสอน ซึ่งจะมีการให้เขม่วท้องกดสะดือให้หลังติดเตียง ก็จะอยู่ในลักษณะนี้ เชิงกรานจะไปด้านหลังพี่หยกลองทำ anterior pelvic tilting สิคะ ด้านหลัง ด้านหน้า ด้านหลังกลับมาตรงกลาง ท่าแรกนะคะ ให้นอนหงาย เหยียดขาเลย วิธีการก็คือมือสอดไปที่หลัง หลังล่าง ให้เขม่วท้อง แล้วก็กด หลังให้ติดเตียง ให้มือดึงออกไม่ได้ แล้วก็หายใจเข้าออก3ไซเคิลเหมือนเดิม ต่อมาท่าที่2นะคะ สิ่งที่เพื่อนๆต้องทำนะคะ ก็คือในจังหวะของการหายใจเข้า เพื่อนๆต้องกดหลังให้แนบเตียง ขมิบก้น กดเข่าลง กระดกข้อเท้า ค้างไว้ 5 วินาที แล้วก็ผ่อน ท่านี้สามารถทำได้ 5-10 ครั้งได้เลยค่ะ มาท่าที่3 ชันเข่า เขม่วท้อง กดสะดือ ไปที่เตียงเยอะๆ เขม่วเกร็งก้น ท่านี้จะเห็นว่าก้นจะลอย ขึ้นจากเตียง ต่อมาท่าที่4 ให้เพื่อนๆนอนหงายแล้วก็ชันเข่าทั้งสองข้างขึ้นมาค่ะ เขม่วท้อง กดสะดือ เหมือนม้วนสะโพกไปด้านหลัง ขณะทำก็คือให้หายใจเข้าออกนะคะ 3-5 ครั้ง ยกขาขึ้นลักษณะตั้งเป็นมุมฉากแบบนี้ เขม่วท้อง กดสะดือลงที่เตียง เหมือนเดิม แล้วก็ ขมิบก้น หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆ 3-5 ไซเคิลค่ะ ท่าสุดท้ายนะคะ ท่าที่ 6 ตั้ง starting position เหมือนท่าเมื่อกี้เลย แต่ว่าเราจะมีอุปกรณ์ก็คือบอล ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ใช้เป็น หมอน ก็ได้ค่ะ มาหนีบไว้ หายใจเข้า หายใจออก กดบอลหนีบเข้า นับ 1 ถึง 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ผ่อน ท่านี้จะมีความแตกต่างจากท่าที่แล้วก็คือจังหวะหายใจออกเราจะทำการหนีบบอล เพื่อกระตุ้นกล้ามเนื้อก้นให้มีการทำงาน เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ 6 ท่า ยากไหมคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ทำแล้วเกิดคำถามอยากสอบถามว่าทำเราต้องรู้สึกยังไงสามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะคะท่านี้มันจะเป็นกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวมัดค่อนข้างลึกเนาะมันต้องโฟกัสนิดนึงจะได้กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวที่แข็งแรง วันนี้เนยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ